สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็มาถึง EP นี้นะครับสำหรับการเล่น TikTok แบบพื้นฐานเลยนะสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ EP แล้วนะฮะเราก็ได้พูดถึงฟังก์ชันที่มันอยู่ด้านบนกับด้านข้างนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันที่มันอยู่ด้านล่างของ TikTok กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนะครับฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมแล้วใครที่ยังไม่มีลิงก์
ขอบพระคุณในการรับชมฝากกดไลค์และติดตาม
TikTok นะครับก็กดสมัครลิงก์ด้านล่างตรง description ได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็ กดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม ทีนี้นะฮะ TikTok นะฮะ
เขาก็ว่าสนุกดีนะ
เดี๋ยวนะครับ ก็อันนี้ผมจะฝากจอไว้ด้านซ้ายนะครับผมก็อันนี้นะฮะก็รอบที่แล้วเนาะเราได้พูดถึงด้านบนนี้ไปแล้วนะครับกำลังติดตามแล้วก็สำหรับคุณนะแล้วก็มีแบบพวกเราจะเข้าไปดูว่าเจ้าของช่องนี้เป็นใครอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้นะเราจะมาพูดถึงแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างสุดของจอนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ5ปุ่มนะครับผมปุ่มแรกซ้ายสุดนะครับผมก็จะเป็นหน้าหลัก
คือดิฉันก็ไม่รู้นะ
เมื่อเรา หน้าหลักเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลักของเราเนาะจะเป็นหน้าแรกที่ว่าถ้าเราหน้าหลักแล้วเรากด ไปที่กำลังติดตามมันก็จะ มีเฉพาะคลิปที่เรากำลังติดตามเขาอยู่นะครับหรือว่าสำหรับคุณอัลกอริทึมของ TikTok ก็จะส่งคลิปที่เหมาะสมกับเราหรือว่าที่เราดูแล้วจบบ่อยๆมาให้เรานะครับทีนี้ไปที่ปุ่มที่2ค้นหานะครับค้นหาเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมเราสามารถพิมพ์ได้นะครับว่า สถาน 13 สถานที่คลายโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราสามารถค้นอะไรก็ได้จริงๆแล้วคือเราอยากจะพิมพ์อะไรเราก็พิมพ์ไปเถอะนะครับผมสมมติ ผมจะพิมพ์ว่าสวนส้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมจะพิมพ์ว่าสวนส้มซึ่ง มันอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับ เป็นคำมั่วๆขึ้นมาเนี่ยแต่มันก็จะมีเกี่ยวกับสวนส้มขึ้นมานะครับผม โอเคไหมพอเราพิมพ์ไปเสร็จเนี่ยเราสามารถยอดนิยมเนี่ยเรากดไปที่ยอดนิยมเนี่ยตรงนี้นะครับซ้ายบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าคลิปที่ได้รับการดูเยอะที่สุดนะครับก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผู้ใช้เนี่ยจะเป็นแบบผู้ใช้ที่ใช้ชื่อว่าสวนส้มอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ บางทีเราก็อาจจะเจอชื่อผู้ใช้แปลกๆเนาะ วิดีโอก็จะเป็นวิดีโอที่มันเกี่ยวกับสวนส้มเนาะเสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่มันเกี่ยวกับ คือเป็นเสียงที่มันใกล้ๆเคียงๆเขาอาจจะเมมว่าสวนส้มหรือสนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเที่ยวสวนส้มเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นแบบ เป็นวิดีโอเสียงที่เขาตั้งคลิปเสียงให้มันคล้องกับคำที่เรา search หานะครับผมแฮชแท็กถ้ามาที่แฮชแท็กแล้วนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีแฮชแท็กที่เกี่ยวกับสวนส้มนะฮะฉะนั้นเวลาที่เราพอเราเห็นแฮชแท็กแบบนี้แล้วนะลูกสาวสวนส้มอะไรอย่างงี้นะฮะเห็นไหมฮะ ทีนี้ มันมีข้อดียังไงแฮชแท็กตรงนี้นะฮะก็คือว่าเวลาที่เราทำคลิปนะฮะเราอาจจะใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกับคลิปนั้นเยอะๆนะครับสมมติว่าเรากำลังกินน้ำส้มอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ แฮชแท็กสวนส้มแฮชแท็กเด็กสวนส้มแฮชแท็กส้มแม่สินอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับผมเมื่อเราแฮชแท็กเยอะๆแล้วอ่ะมันก็จะเวลาที่คนค้นหาคำคำนั้นแล้วมันใกล้เคียงกับแฮชแท็กที่เราทำนะมันก็จะ โผล่เอาคลิปของเราไปให้เขาดูนะครับผม โอเคแล้วตรงค้นพบตรงนี้นะครับผมมันก็จะมี เห็นไหมฮะEA EA EA เนี่ยนะครับผมก็คือวันนี้มีคนใช้เพลงนี้หรือ เสียงนี้ มีคนใช้เพลงนี้และก็เสียงนี้นะครับมาทำคลิปเยอะที่สุดนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะ ติดกระแสนะครับเกาะกระแสก็ให้มาเวลาจะทำคลิปทีไรทุกครั้งนะครับให้มาดูที่ตรงนี้เลยนะครับให้มาดูที่ตรง ค้นพบนะครับแล้วก็ดู ตัวที่นิยมที่สุดนะครับเขาจะเรียงลำดับตัวที่นิยมที่สุดไว้ข้างบนนะครับผมเห็นไหมฮะแล้วก็ ไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้างล่างก็จะเป็นแบบแฮชแท็กที่เริ่มไม่ค่อยนิยมแล้วหรือว่าคนนิยมน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับผม ยังไม่จบครับไอ้ตรงแฮชแท็กตรงนี้นะครับผมเราสามารถนะฮะเราสามารถ เกาะกระแสได้เลยนะจากไอ้ตัวค้นพบตรงนี้นะครับหรือเราจะมาหาเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับผมเอฟเฟกต์ใหม่ๆที่มันกำลังมาอะไรเงี้ยนะครับ เวลาเราค้นเอฟเฟกต์ปุ๊บนะฮะมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์ต่างๆที่อยู่ใน TikTok ตอนนี้นะครับผมเห็นไหมฮะอย่างตัวนี้ ประมาณนี้ก็คือจะเป็น เวลาที่เราเห็นเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วเราไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์อะไรหรือว่าเราลืมไปแล้วสำหรับชื่อเอฟเฟกต์นั้นนะฮะเราก็มาค้นตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม ต่อมาช่องตรงกลางนะครับช่องตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่อง ที่เป็นตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นช่องเลขบวกตรงนี้จะเป็นช่องที่แบบว่า เขาจะให้เรา เวลาที่เราจะอัพคลิปใหม่นะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับผมถ้าเรากด10เห็นไหมฮะมันจะมี15วิฮะมี60วิตรงนี้นะฮะ15วิแล้วก็ MV นะครับผม <coughs> MV เนี่ยคืออะไร MV เนี่ยก็คือมันจะเป็นวิดีโอกึ่งสำเร็จรูปนะครับผมที่ TikTok เขาทำไว้ให้เรานะครับ เห็นไหมฮะไอตัวนี้ 2/24 ตรงเนี้ย2020 ตรงเนี้ยถ้าเรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นคลิปกึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับผมเรามีหน้าที่แค่ใส่รูปเข้าไปก็ได้แล้วนะครับผมอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่แค่ใส่รูปเฉยๆเลยนะครับผม แนะนำเขาก็จะบอกว่าให้อัปโหลดรูป 9 รูปเข้าไปนะครับผมตรงนี้ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยอย่างนี้นะครับผมจะเอาอันนี้เนาะเพราะว่ารูปมันน้อยนะครับผม อย่างคลิปนี้นะฮะผมก็จะกด1นะฮะแล้วก็2อย่างนี้นะครับเราไปดูผลลัพธ์กันนะครับผมเห็นไหมฮะผลลัพธ์มันก็คือจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ ง่ายนะฮะง่ายง่ายอันนี้ก็จะเป็นการทำคลิปวิดีโอแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะเราใช้แม่แบบจาก YouPik ได้เลยเอ้ยแม่แบบจาก TikTok ได้เลยนะครับผม ยังไม่จบครับ สมมุติตัว 15 วิตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็กดมาที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เห็นไหมตรงที่ผมกำลังชี้ตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะครับที่ TikTok เขาทำมาให้เรานะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับที่แบบไหลๆลื่นๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ตรงนี้ตัวนี้มันก็ทำมาจาก TikTok เหมือนกันนะครับผม อย่างเงี้ย เอฟเฟกต์แบบนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับมีเยอะมากนะฮะก็ลองไปกดกันดูนอกจากเอฟเฟกต์แล้วมันก็จะมีแบบ เซลฟี่นะครับทำยังไงให้ตัวเองน่ารักอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นรูปแมวอะไรเงี้ยแล้วก็รูปแบบ คนกำลังจะนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับรูปตลกก็มีนะครับรูปตลกก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะฮะ มันแบบนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะเป็นการเล่น TikTok แบบง่ายๆแล้วก็ Vlog เนี่ยจะเป็นสำหรับ มันเหมือนจะเป็นแบบ เป็นฟิลเตอร์หนึ่งฟิลเตอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางทีมันก็จะมีฟิลเตอร์หน้าใสหน้าเนียนแล้วก็บางทีก็จะเหมาะสำหรับการถ่ายร้านอาหารอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ สัตว์นะฮะสัตว์ก็เยอะมากอันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์เหมือนกันก็จะเป็นแบบ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันก็ อันนี้เป็นแมวใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเสียงบางทีก็จะเป็นเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็มีดนตรีมีเวทมนต์มี AR นะครับมีเกมมีเทศกาลคือลองไปเล่นกันดูนะครับตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้มันเยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ พอเราอัดคลิปไปแล้วนะฮะพอเราอัดคลิปไปใช่ไหมครับผมแล้วมันก็จะมีตรงนี้ตรงนี้พลิกความเร็วฟิลเตอร์แต่งรูปสวยตัวจับเวลานะครับอย่างฟิลเตอร์อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้หน้าเราเนียนหน้าเราใสได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับว่าเราจะเล่นอะไรนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันฟรีนะครับมันอยู่ใน TikTok มันฟรีแล้วก็พลิกตรงนี้มันก็จะเป็นพลิกแบบ หน้ากล้องหน้ากล้องหลังอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ โอเคไหมฮะลองไป จับเล่นกันดูนะครับผมพอเราได้ พอเราจบไปที่เอฟเฟกต์แล้วนะครับ เราก็มาที่นี่เลย กล่องข้อความเข้า กล่องข้อความเข้าตรงนี้ก็คือเวลาที่มีคน คอมเมนต์เราหรือว่า inbox มาหาเราหรือว่า มันจะเป็นแจ้งเตือนเนาะว่ามีคนกดไลค์เราหรือเปล่า มีคนกดแชร์อะไรเราหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่ของกล่องข้อความนะครับผม แล้วไปที่ฉันตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เราได้อัปโหลดลงไปใน TikTok นะครับผมก็จะมีคลิปทั้งหมด เลย แล้วก็มันตรงฉันเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมี 3 ปุ่มบน ตรงนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มที่เราเป็นสาธารณะนะครับผม อันนี้เป็นปุ่มที่ เราแบบกดถูกใจเขาไว้อะไรเงี้ย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มแบบ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เราทำคลิปไว้แล้วเราไม่อยากจะเผยแพร่นะครับ มันก็จะอยู่ปุ่มสุดท้ายนี้นะครับทำคลิปไว้แล้วไม่อยากเผยแพร่คืออะไรครับ เวลาที่เราอัปโหลดคลิปลงไปใน TikTok นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพแล้วนะ มันเป็นสาธารณะนะ แล้วเราก็ไปกดลบนะ อัพแล้วลบ อัพแล้วลบเนี่ยนะครับ TikTok มันจะมองว่าเรากำลังมีพฤติกรรมน่าสงสัยนะครับ เขาก็จะอาจจะปิดกั้นการมองเห็นได้นะครับผม แล้วทีนี้พอปิดกั้นการมองเห็นแล้วนะ มันก็จะมีผลกับ คนที่ดูคลิปของเรานะครับผม ก็พยายามนะฮะอย่า อัพแล้วลบ อัพแล้วลบนะครับ มันจะทำให้ TikTok นะปิดกั้นการมองเห็นเนาะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการวิธีการเล่น TikTok ขั้นพื้นฐานนะฮะ คืออันนี้เรามารู้จักกับเครื่องไม้เครื่องมือที่มันอยู่ใน TikTok นะครับผม แต่ว่าถ้าจะทำคลิปนะฮะ ก็ผมมีคลิปอื่นๆนะครับ ที่เป็นการแบบสอนทำคลิป หรือว่าสอนเล่นเอฟเฟกต์ TikTok นะครับ ก็ไปไล่ดูใน playlist เก่าๆได้เลยนะครับ ผมทำคลิปไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็TikTok นะครับ ต่อไปก็ผมจะเน้นไปที่การใช้ TikTok มาโปรโมทสินค้านะครับผม TikTok ก็จะมีประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะโปรโมทสินค้าหรือว่าโปรโมท รีวิวสินค้าเหมือนกันนะฮะ รีวิวสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ TikTok มารีวิวได้นะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ยนะผมแนะนำนะ เราอาจจะมีแบบคลิปที่ตลกๆนะฮะอยู่ด้วย แล้วก็มีคลิปรีวิวสินค้าอยู่สักคลิป 2 คลิปนะฮะ กระจัดกระจายกันไปนะครับ อย่าทำแต่รีวิวหมดนะครับ หมายถึงว่าถ้ารีวิวสินค้าตัวเองทั้งหมดอ่ะมัน ถ้ามีแต่รีวิวรีวิวอะไรเงี้ย คนดูเขาก็จะแบบ ประมาณว่าเฮ้ยเข้ามาช่องนี้แล้วมีแต่รีวิวที่เป็นสินค้าอวยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะรีวิวเราอาจจะรีวิวสินค้าทั้งหมดที่ ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปะปนไปกับเนื้อหาสาระบ้างนะครับผมคนดูจะได้มีความหลากหลายนะครับ แล้วก็คนดูก็จะรู้สึกว่าเอ้ยติดตามเราแล้วมันได้ประโยชน์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบอันเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะฮะกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับ ตัวผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ